ที่นี่สถานีวิทยุลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปท่านจะได้รับฟังรายการธรรมะรักษาใจบรรยายธรรมโดยพระมหาศิริพงศ์ จนฺทปาโมชฺโชแห่งวัดหนองคูวนาราม
มีธรรมะรักษาใจ มีวินัยรักษาตัว รักษาตัวให้ปลอดภัย รักษาใจให้ปลอดทุกข์ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีในคณะศรัทธาสาธุชนผู้ฟัง ญาติโยมในมนต์คลื่นมหาชนคนลำปลายมาศสถานีวิทยุลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดบุรีรัมย์รายการ ธรรมะรักษาใจ รักษากาย รักษาใจ รักษาหน้าที่ รักษา กรรมฐาน มีสติ มีขันติ มีสันติ สติความระลึกได้ขันติ ความอดทนอดกลั้นความอดทนเป็นเครื่องหมายของคนดีอดทนถึงที่ได้ดีทุกคน มีสันติก็คือมีความสงบ ร่มเย็นมี สันติภาพ ชีวิตของเราก็ต้อง อาศัย ธรรมะรักษาใจ มีศีลเป็นสะพาน มีทานเป็นเสบียง มีภาวนาเป็นตะเกียงสู่ หนทางดับทุกข์ ความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความทุกข์ ที่มากระทบกับ หูตาจมูกลิ้นกายใจที่เราปรุงแต่งที่เราต้อง สัมผัสแต่ถ้าเรามีธรรมะย่อมมีสุข นิ่ง สงบร่มเย็นมีจิต ที่เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนศรัทธาญาติโยมได้ หมุนคลื่นมาชนคนลำไปมาก็ได้ทรัพย์ทาง ปัญญาดีไม่ดีกำลังเดินทาง ไปที่ทำงานเราก็มีสติขับรถก็ดีหรือพ่อค้าแม่ขายหรือ พุทธศาสนิกชนที่ หมุนคลื่นก็ได้ ทรัพย์ทางปัญญามีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรมมีค่าล้ำดีเลิศประเสริฐศรีมีอะไรมากมายในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่า มีธรรมประจำใจจนอะไรอย่าจนปัญญาใช้ชีวิตอย่าง ไม่ประมาทในมงคล38ปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ปัจฉิมโอวาทวาจาครั้งสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หันตทานิปิกเวอมันตยามิวกยาวยะธรรมสังขารอัปมาตินะสัมปาเตถะแปลว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย สังขารของเราไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังความ ไม่ประมาทไม่ประมาทในที่นี้ก็คือให้เรานี้มีสติ สติแปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะ คือความ รู้ตัวเมื่อสติไม่ติดตัวความรู้ท่วมหัวก็ เอาตัวไม่รอดเรามี สติสัมปชัญญะพิจารณา เราต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่แบ่งชั้นวรรณะจะเป็นคนจนคนฉลาด จะเป็นคนโง่จะเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีทุกคนนี้ ต้องไปสู่ภพสามก็คือกามภพอรูปภพ รูปภพนี่ก็คือ31ภูมิแต่เราได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสได้ สร้างคุณงามความดีชนะใจตนเองชนะในที่นี้ก็คือ ชนะความตนีด้วยการให้ทานชนะความโลภด้วยความไม่ โลภชนะความ โกรธด้วยความ ไม่โกรธผู้ชนะที่แท้จริงก็คือชนะ ใจตัวเอง กิเลสภายในใจของเราก็จะเป็น ผู้ชนะที่ ประเสริฐมันพัฒนาจิตใจของเรามีสติ พิจารณาว่าสังขารของเราไม่เที่ยงว่า เรานี้ มี บุญ วาสนาได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็เติมบุญเติมกุศลเติมคุณงามความดีให้ กับตนเองอย่าไป หวั่นไหว สะทกสะท้านกับสิ่งที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นนินทาหรือสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภอันนี้เป็นธรรมประจำโลกที่เราก็ต้อง เจอกัน ทุกคนบางทีบางครั้งวันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่เห็นหน้ากันอยู่เมื่อเช้าสายตาย ตอนสายเห็นหยอกลูกหลานพอตอนค่ำ ได้ตายหรือตอนกลางคืน เห็นพูดกันอยู่ตื่นเช้ามาก็ ตายไม่มีใครรู้มัจจุราชในเราเอาไปแน่เว้นเสียแต่เร็วช้าอย่าสงสัยวันคืนล่วงลับไป เราก็ใกล้ป่าช้ามา ทุกทีวันนี้ก็จะได้ ให้ธรรมะข้อคิดคติธรรม คนที่ มีสติ ความระลึกได้หรือคนที่มีธรรมะ ย่อมแต่ มีความสุขย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่า ชีวิตในครอบครัวชีวิตในสังคมอยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่ ได้ตลอดคนที่ ขาดสติเป็นนิทานธรรมที่ พระนักเทศน์หรือ ศรัทธาญาติโยมเคยได้ยินได้ฟังสุสุสังละปฏิปัญญัง ฟังด้วยดีย่อม ได้ปัญญาเรื่องนี้ก็ เกิด ที่ ยโสธร ถือว่าเป็นคติธรรมคนที่ ขาดสติความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็ เปลี่ยน มี ชายหนุ่มซึ่ง ไถนา กำพร้าพ่ออยู่กับแม่ ด้วยความที่ เป็น หนุ่มอารมณ์ ที่ ไม่ ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ไถนาไปก็หิวข้าว วันนี้แม่มาช้าแท้ทำไม โมโหหิวด้วยความหิวข้าว แม่ก็เดินมาตาลายหิวข้าว ได้เกิด ความโมโหเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเอาแต่อัตตาธิปไตยเอาความคิดของ ตนเองเป็นใหญ่แล้วไปตามใจกิเลส แม่มานั่ง พอไม่คุยไม่อะไรมาก ลูกเอ้ย กินข้าวทานข้าว กล่องข้าวน้อยน้อยนึกว่าไม่พอ เกิดตาลายเกิดหน้ามืดโมโหกับแม่อย่างแรง เอาไม้ไปฟาด แม่ทำให้แม่นี้ถึงกับ ทรมานถึงกับกาละ ด้วย ความโมโหเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง เอาความโกรธ โมโหหิวทำอันตรายมากเรานี่วิ่งตามกิเลสของตนเองทำให้ อารมณ์ของเราเป็นอาวุธก็ นั่งทานข้าว พอทานไม่หมด มีสติกลับมาคืน โอ้ กรรมหนักแล้วไปทำร้าย มารดาแม่ของเรา เกิดความสำนึกผิด โอ้กรรม ทำให้ ทำอันตรกรรมก็คือฆ่า มารดา หรือทำกรรมหนักไปเอาไม้ฟาด แม่ของตนเองด้วยความโมโหหิวอันนี้ก็เป็นคติธรรมเป็นนิทานธรรม ที่ จังหวัดยโสธรที่มีนักเทศน์นักพูดหรือนัก เผยแผ่ ได้ให้ข้อคิดคติธรรมเรื่อง ความโมโหหิวหรือขาดสตินั่นเอง สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจากเกิดปัญหา เมื่อเรามีสติแล้วย่อมคุ้มครองเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก ชายหนุ่มคนนี้ก็เกิดความสำนึกผิด ด้วย ความที่โมโหแล้วก็มีความ โกรธก็จะได้ ยกใน สมัยพุทธกาลก็มีอุบาสกเหมือนกันหรือใช่หนุ่มเหมือนกันตามหาโค โคหาย ด้วย พระพุทธเจ้าเจโตปริจญาณรู้วารจิตดูคนออก ดูว่าคนนี้นิสัยยังไงคนนี้ชาติก่อน เพราะพระพุทธเจ้าเป็นสัทธาเทวมนุสสนังเป็นครูของ เทวดาและ มนุษย์ โลกวิทูลรู้แจ้งโลก รู้จริงๆรู้บุพกรรมว่าชาติก่อนเกิดเป็น โน่นชาติก่อนเคยเป็นสัตว์เดรัจฉานชาติก่อนเคยเป็นมนุษย์เคยทำอะไรไว้มีกรรมอะไรพระพุทธเจ้า รู้วารจิตดูออกดูอุปนิสัยว่าคนนี้จะมีอินทรีย์ จะมีสติปัญญาพอบรรลุธรรมหรือคนนี้จะแสดง หลักธรรมไหน ที่จะเข้าใจ ให้มีดวงตาแห่ง ปัญญา นี่ก็คือเป็นครูประจำโลก พระพุทธเจ้า ได้ มี เวไนยสัตว์ ก็คือโปรดให้กับ ชาวโลกให้ชาวโลกนี้มีดวงตาแห่ง ปัญญา ก็เห็นชายหนุ่มอยู่ในข่าย ว่าชายหนุ่มนี้ จะมีดวงตาแห่งปัญญาจะมีดวงตาแห่งธรรม ชายหนุ่มคนนี้ก็ตามหาโคเผอิญไปที่ วัด ด้วยความเหนื่อยล้าด้วยความหิว เมื่อกี้โมโหหิวอันนี้หิวแบบไหน พระพุทธเจ้า ไม่เทศสอน มีประชาชนเยอะแยะเลย ก็บอกให้ พุทธศาสนิกชนนี้ไปจัดสำรับ อาหารให้ กับชายหนุ่มอันนี้ก็คือการที่เราปฏิสันถานต้อนรับในหลักทางพระพุทธศาสนาก็คืออามิสบูชา พระพุทธเจ้า อามิสบูชาก็คือเอาอาหารให้กับชายหนุ่ม ที่ตามหาโคโคหายเผอิญไปที่ผ่านไปที่วัดก็หิวก็เกิดความปิติเกิดความเลื่อมใส ด้วยความหิวด้วยความ กระหายน้ำได้ ทานข้าวได้กินข้าวเกิด มีความ อิ่ม ทั้งกายทั้งใจ พอ สักพักพระพุทธเจ้าก็ เทศสอน ได้อบรมกับชายหนุ่มคนเรานี้ ต้องรู้จักการให้ต้องลดความเห็นแก่ตัว ชายหนุ่มคนนี้ได้ฟังธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากที่ หาโค ตามหาวัว แล้วก็ได้มากินข้าวทานข้าวได้ฟังธรรมอีก สัพพรสังธรรมรโสจินาติรสพระธรรมประเสริฐกว่า รสทั้งปวง ได้มีดวงตาแห่ง ปัญญาได้บรรลุเป็น อริยบุคคลกันต้น ชายที่ตามหาโคนี่ก็คือในหลักทางพระพุทธศาสนาไม่ว่า จะเป็นเศรษฐีจะเป็นโสเภณีนางสิริมาก็ยังบรรลุ มีดวงตา แห่งธรรม คนเราก็เหมือนกันสามารถ พัฒนาจิตใจ รู้จักการ ให้การแบ่งปันการเสียสละรักษาศีลเจริญจิตเจริญปัญญามีโอกาสที่ จะบรรลุธรรมชายหนุ่มก็ มีความศรัทธามีความเลื่อมใส ในทางพระพุทธศาสนาเพราะผู้ที่เป็นอริยบุคคลหรือบรรลุโสดาบันตั้งแต่ โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันตผล มีความศรัทธาอย่างตั้งมั่น ไม่ ศรัทธาแบบดุ้มดุ้มดอนดอนหรือศรัทธาแบบหัวเต่า ศรัทธาแบบผีเข้าผีออกอันนี้ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลแล้ว มีความ ตั้งมั่นมีความศรัทธาไม่หวั่นไหวเชื่อ อย่างมีปัญญาเชื่อทำดีได้ดีทำ ชั่วได้ชั่ว อันนี้ก็คือ มี ปัญญา ใน การบริหารชีวิตเราก็ต้องมีศรัทธาคู่กับปัญญาใช้ ที่ตามหาโคนี้ก็ได้อริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐได้ มีดวงตาแห่งธรรม พระพุทธเจ้า ได้ แสดงได้ดูว่าอินทรีย์ของชายหนุ่มที่ตามหาโคนี้ได้ มีบารมีที่จะรองรับที่จะได้ มีดวงตาแห่งธรรมอันนี้ก็คือในหลักทาง พระพุทธศาสนาก็ยกตัวอย่าง คนเรา ถ้าเราถูกการถูกเวลาถูกสถานที่เหมือนคนที่ หิวจะฟังเทศน์หรือจะไปอบรม หรือยังไงก็ไม่เข้าใจ เราก็ต้องรู้เหตุรู้ผลรู้ต้นรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนพระพุทธเจ้า เป็นบรมครู ที่ว่าชายหนุ่มคนนี้หิวกระหาย เหมือน ตาลายหิวข้าวจน ทุบตีแม่มารดาของตนเองด้วยความโมโหหิว มีสติมีปัญญา ในหลักทางพระพุทธศาสนา ก็ต้อง อาศัย ศรัทธาญาติโยม ฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่ฟังธรรมะแล้วเกิดปัญญาฟังแล้ว ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจเอาไปประพฤติไป ปฏิบัติ เราก็จะมีมงคลแห่งความเจริญ เราได้กายเยนะธรรมสวนังได้ฟังธรรม ตามการเป็นมงคลอัน สูงสุดจากคนที่มืดมิดจาก คนที่ อวิชชาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ในที่นี้ก็คือไม่รู้จริงไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้วิธีดับทุกข์ไม่รู้วิธีการ ปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้า ดับทุกข์ได้ ทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะปล่อยทุกข์น้อยเพราะหลุด ทุกข์หลุดเพราะ ปล่อยวางบางทีบางครั้ง เราต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคก็ให้เรานี้มีธรรมะรักษาใจ มีศีลเป็นสะพานมีทานเป็นเสบียงมีภาวนาเป็นตะเกียง สู่หนทางดับทุกข์ยาสมุนไพรรักษาโรคแต่ ธรรมะ รักษาใจ มีสติ มีสมาธิมีปัญญาในหลักทางพระพุทธศาสนา อีกไม่กี่วันก็ จะได้ น้อมนำพัฒนา จิตใจ ด้วยการ สั่งสมบุญสั่งสมบารมีพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวศาสนาแปลว่า กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมทั้ง ตัวเราเองมีหน้าอยู่สามหน้ามีตาอยู่สองข้างมีฟันอยู่12ซี่ที่เอาเกณฑ์คนขังปัตตภีพญายักษ์ตัวนั้นคืออะไร มีหน้าอยู่สามหน้าก็คือ ในหนึ่งปีจะมีหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว มีดวงตาทั้งสองข้าง มีกลางวันมีกลางคืน มีฟัน12ซี่ ก็คือหนึ่งปี มี12เดือนกาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ พร้อมทั้งตัวเราเองเสียอะไรก็อย่าเสียเวลา เวลา ล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่สร้างบารมีให้กับตนเองสร้างบุญสร้างกุศล ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในที่สุด ในชีวิตประจำวันเราก็มีความ ขยันหมั่นเพียร ตื่นแต่เช้าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย รู้จากการคบบัณฑิต คบบัณฑิตเหมือนตอนนี้เวลานี้เราหมุนคลื่นมหาชนคนลำปลายมาศสถานีวิทยุ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ ได้ฟังธรรมะได้กัลยาณมิตรอาตมาก็ได้บุญด้วยญาติโยมก็ได้บุญ ได้ มีสติได้เตือนสติบางทีบางครั้ง ถ้าเราขาดธรรมะหรือขาดสติ ความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนชายหนุ่มที่จังหวัดยโสธรที่อาตมาได้ เล่าตั้งแต่แรกขาดสติแป๊บเดียว ทำให้เป็นอาวุธ ทุบตี แม่ของตนเอง แล้วสำนึกผิด คนเราก็เหมือนกันบางทีบางครั้งไม่ว่า ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือเป็น ด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รอง ศาสตราจารย์หรือเป็น professor เป็นศาสตราจารย์ ถ้ามีความโกรธก็ พอๆกัน ญาติโยม กิเลสของเรา รู้จักเตือนตนเองรู้จักบริหารชีวิตอย่าง มีปัญญา ศีลเป็นสะพานเรารู้จัก รักษาศีลเจริญจิตเจริญปัญญาพูดจาภาษาดอกไม้ ได้ น้อมจิตน้อมใจประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในที่สุด การคบคนดีคบกัลยาณมิตรทำให้ เรานี้เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานหรือคอยเตือนสติเรามิตรแท้มิตรเทียมมิตรที่มีอุปการะมากมิตรแนะนำประโยชน์ มิตร ที่จริงใจกับเราหรือคนที่อยู่ต่อหน้าเราไม่ว่าจะเป็น สามีภรรยาหรือคนที่เข้ามาในชีวิตของเรานี่ก็ เป็นกัลยาณมิตรถ้าเราคบคนดี ก็จะเจอแต่สิ่งที่มงคลคอยเตือนคอยประคับประคองหรือคอยเป็นกุญซือเป็นที่ปรึกษา เหมือน เล่าปีนี้ก็ไม่ใช่คนที่ว่า จะเก่งกาจแต่ด้วยมีกุญซือก็คือขงเบ้งเป็นผู้ที่ ยังรู้ดินฟ้าอากาศเป็นนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตที่ มีกิตติสัตโธชื่อเสียงพุ่งกระจรกระจายเป็น จอมวางแผนแล้วก็ รู้อย่างฟ้ารู้เหตุรู้ผลรู้ต้นรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้บุคคล รู้สถานที่ ขงเบ้งนี้เป็นที่ปรึกษาเป็นกุญซือ คอยบอกคอย อยู่เบื้องหลังคอย support คอยสนับสนุนให้กับเล่าปี่ เล่าปี่ได้เติบโตเพราะมีกัลยาณมิตรเพราะมีเพื่อนดีหรือมี ที่ปรึกษาที่ดีคนเราก็เหมือนกัน มนุษย์เป็นสัตว์สังคมก็ต้องมี เพื่อนมีกัลยาณมิตร เล่าปีได้ รับสถาปนาเป็นฮ่องเต้เพราะ รบที่ไหนชนะที่นั่น ถึงแม้จะมีบริวารน้อยแต่สามารถชนะ แม่ทัพใหญ่ๆ ด้วยความที่มีกุนซือหรือมีที่ปรึกษาคงเบ้ง ผู้มีปัญญา นักปราชญ์ ต่างรู้ดี อันนี้ก็คือคำคม หรือเป็นคติธรรมของคงเบ้งหรือเป็นกุนซือเป็นที่ปรึกษาของ เล่าปีคนเราก็เหมือนกันในหลักทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นอุปติสสะ พระสารีบุตร ที่ มีทรัพย์สินเงินทองเยอะเที่ยว มหรสพหรือไปที่ไหนมาทุกอย่าง แล้วก็เรียนร่ำเรียนมา แต่ไม่ได้บรรลุธรรมพอได้ฟังธรรมของ พระอาสชิก็มีดวงตาบรรลุเป็นโสดาบันแล้วก็ได้ ชวน เพื่อนหรือกัลยาณมิตรพระโมคคัลลานะหรือโกริตะ แล้วพร้อมสหายได้ เป็น สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะมีกัลยาณมิตรไม่ว่า จากคนที่หลงทางจากคนที่มืดมิดไปหมด จากคนที่มีความทุกข์มากพอได้ฟังธรรมหรือได้ มีปัญญาก็ทำให้กลับร้ายให้เป็นดี ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันก็ต้องมีธรรมะรักษาใจ มีสติมีสมาธิมีปัญญาลดละเลิกกรรมก็ต้องรู้จักแบแบก็ปล่อยปล่อยก็ วางสรุปแล้ว วันนี้อาตมาภาพได้ ให้ข้อคิดคติทำให้เรานี้มี สติ มีความระลึกได้แล้วก็มี ธรรมะ อย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทในวัยอย่าประมาทในการทดแทนคุณ บิดามารดาผู้มีอุปการะคุณสุดยอดของความดีก็คือ นิมิตตังสาธุรูปนังความกตัญญูเป็น เครื่องหมายของ คนดี มาทำหน้าที่บทบาท ภารกิจมีสติอยู่กับปัจจุบันโชคดีที่สุดแล้วตอนนี้เวลานี้ เรามีลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ได้ ฟังธรรม ได้มีทรัพย์ทางปัญญาเตือนสติ ถ้าเรามีธรรมะครอบครัวของเราหรือตัวของเรานี้จะอยู่เย็นเป็นสุขจะมีความโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ชุมชน วางตนเป็นกลางมีความเมตตากรุณาต่อ มนุษย์ต่อสัตว์เดรัจฉานอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้อง วิ่งตามกิเลสตนเองหรือทะเยอทะยานคนเราก็ รู้จักพอประมาณความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี มี การให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม คนเรานี่ก็ รักกันให้เกียรติอาศัยซึ่งกันและกันก็ น้อมนำพัฒนาจิตใจของเราให้ สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปจะปลูกก็ต้องเตรียมดินจะกินก็ต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาก็ต้อง พัฒนาที่ จิตใจของเรา มนุษย์เทโวกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเทวดารู้จักให้รู้จักเสียสละรู้จัก แบ่งปันมีงานบุญที่วัดมีงานชุมชน มีงานสังคมก็ อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาหรือจิตสาธารณะหัวใจของโพธิสัตว์ช่วยร่างกายของเราก็ได้หรือจิตใจของเราช่วย ในการสร้างคุณงามความดีประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็ได้ธรรมะก็คิดคติธรรม ที่มีสติหรือ พระพุทธเจ้าได้เทศสอนชายที่ตามหาโคพระพุทธเจ้าไม่เทศยังไม่สอนให้ไป กินข้าวไปทานอาหารให้อิ่มก่อนพอได้ฟังธรรมแล้วเกิด ปัญญาคนเราก็เหมือนกันรู้กาลรู้เวลารู้สถานที่ มีสติมีปัญญา ดูเวลา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเวลาหมดหมดเวลาก็ต้อง ขออนุโมทนา เวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจริงๆไวมากก็ทำหน้าที่อย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทในวัย สุดท้ายอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาผู้ใหญ่ใจดีถวายเวลาให้กับอาตมาภาพ30นาทีผู้อำนวยการโยมกิตประภัสพิรุณ นายกสมาคมวิชาชีพวิทยุบุรีรัมย์และทีมงานสถานีวิทยุลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ที่ มีคุณภาพ ทันโลกทันธรรมทันเหตุการณ์บูรณาการศาสตร์สมัยใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับคอนโทรลธนวัฒน์พันทองหลางมาควบคุมเสียง มาอัดเทปให้อาตมาภาพทุกวันสุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมจงมีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดเจริญโดยอายุวรรณสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านจะ เริญพร